สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพอๆกับบ่าวหมีช่วงเที่ยงพี่น้อง พอดีมาวิทย์พอดีมาฮอดปึ๊บกับฝนตกปับทันที ทั้งฝนทั้งลม กะพอดีตกอ่ามาห้ามก้าเนาะเขาเจ้า กำลังสีดำนาพอดี บางครอบครัวเขาเจ้าก็ดำนาแล้ว เริ่มดำนา เมื่อวานนี่ก็ตกมา บ่ค่อยแห้งเนาะมื้อนี้ก็ตกมารอบเที่ยงพอดี เนาะ ตกมาห้ามมัน เขาเขาเจ้าต้นไม้ใบหญ้า กำลังสิแห้งสิเหี่ยว แต่ว่าตกลมพร้อมเด้ ฝนสาดฝนผา ถ้าแม่นตกแห้งบ่มีก็สิอ่าได้ดำนาเนาะเขาเจ้าพวนตกก้าน้ำหลังเขาเจ้ายังดำนาก่อนแล้ว รอแต่น้ำอย่างเดียว ทั้งตกทั้งตกทั้งลมทั้งผ้าห้อง โอ้ยแห้งอยู่เด้อพี่น้อง แห้งแห้ง หลายคนก็พากันสูบน้ำ ดำนาก็มี ถ้าแม่นฝนตกแห้งมื้อนี้นี่ก็ มื้ออื่นก็คือสิพากันดำนา ก้าก็ยาวแล้ว บ่หลายก็ตกจักสมงสองสมงก็ น้ำอังให้หน้าแล้วอุ้ยลมพี่น้องเอ้ยลมลม ลมแห้ง สาววันเพิ่นว่าสิสิไปอันเข้าในเมืองเพิ่นว่า กำลังว่าสิไปฝนเอิดมาพอดี แห้งนี่พี่น้อง หลังคาเบ้าหมีก็คือสิบ่รั่วแล้วล่ะ เนาะ ตั้งแต่เปลี่ยนสร้างมาเฮ็ดเนี่ยก็ ฝนก็ยังบ่ทันได้แห้งจักเทื่อพี่น้องก็เลยบ่ฮู้ว่ามัน รั่วหรือบ่รั่ว แต่ว่าคันฝนตกแห้งมื้อนี้ก็คือสิฮู้ ส่วนใหญ่ก็เวลาฝนตกแล้วก็ลมแห้ง มันมักสิรั่ว คันคันมันบ่หัวก็สิได้เอ่อใส่ฟ้าเนาะ เบิ่งได้พี่น้อง พอฝนตกมา มันสาดเปียกหมดเลย มันลม นี่ เปียก ตกก็ซื้อบ่ว่าดอกลมพร้อม แห้งอยู่ พากันเข้าไปลบว่าฝนอยู่พุ่นแล้ว น้องทำอยู่พุ่น นั่งเก้าอี้อ้าปากใส่น้ำฝนเสย เห็นเสยนะพี่น้องบักไกลๆนี่เห็นเสย นางกำลังว่าสิไป ในเมือง ฝนดันแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ อำมาลาเพิ่นไปดำนา ไปดำนาซอยเบ้าอ้อยกับสาวลอย อยู่บ้านอ่าบ้านย่าเพิ่นพุ่นละ แม่น้องเมยพ่อน้องเมยก็ขึ้นไปเฮ็ดเถียงฝั่งนั่นไปปูแป้น บ่าวหมีกำลังว่าสิขึ้นมาฝนตกมาพอดี ตกแป๊บเดียวน้ำเริ่มไหลแล้วเด้ แต่มันบ่ค่อยแห้งมันลม ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง เป็นสิ่งที่ ชาวนาที่รอคอย ก็คือฟ้าฝนนี่ล่ะ บัดสีฮอดยามดำนาฟ้าแห้งแล้ง แต่อยู่หลังบ้านแห้งอยู่เด้ มืดมืด เอาฟังนี่แต่บ้านเจพลาคือสิตกแห้งอยู่ มันมันมืดมาทางบ้านเจพลาพุ่นละ ตกข้าวเดียวพี่น้อง ก็แห้งพอสมควรอยู่
ไปวัดค่ะแม่
ไปพี่มาพี่
พอจะไปบ่
บ่ป้าเฮา ขึ้นเทียงเทิงป้า บรรยากาศฝนตกพี่น้องจ๋า น้ำเริ่มไหลแล้ว พ่อน้องเมยแม่น้องเมยขึ้นไป ปูแป้นเทียงแอมเทียงอยู่ฝั่งนั่น เนาะ ก็เลยว่าสิขึ้นก็น้องทำพี่น้อง ฝนก็ตกมาพอดี บรรยากาศดีดี มากหลายคันว่าฝนตก เพื่ออากาศร้อนพี่น้อง อากาศก็ร้อนคักร้อนแน่ หลายมื้อแล้วมันเอาฝน ส่วนใหญ่ผู้ใดก็สิเตรียมมันดำนาแล้ว
นี่เรามันตกรถ
รอแต่ฝน อย่างนะทำ
แม่มันตกไปในยามมาดับนา
เราสิดำนาละ น้องทำวาน แม่เพนสิดำนาแล้วว่าซั่น เหมือนในตะกร้านี่ มันยาวเบิดละเด้
มันก็รู้มันยาวกว่ามู
โอ้ยเราโตก่อนเดี๋ยวมัน ค่าศอกแล้ว ก้ายายรุ่นน่ะโตก่อนโม มันยาวเบิดแล้ว แค่อัน ว่านก้าเศร้ามือเศร้ากว่ามือก็พอดำแล้วแหละ ปะ เนี่ยพี่น้องฝนตกแป๊บเดียวมันยังอัง ถ้าแม่นตกแห้งก็มันสิอังอยู่อังหลายกว่านี้อยู่ กาแฟก็ไปนำ นี่ ถ้ามันแม่นตกแห้งจักหน่อยนี่ก็พอดีดำ ยายรุ่นน่ะก็ว่าอยากดำหน้าแล้วแต่ว่ารอแต่ฝนตก เพิ่นไถนาแล้วแต่เหิงแล้วหดกาเพิ่น นี่แถวนี้ผู้ดีดำซ้ำนี่ เนาะ น้ำซ้ำนี่ผู้ดีไถดำ เป็นขี้ตม ย่างกาแฟ ย่าง แลน บรรยากาศดีดี อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นนายายลีพี่น้องหน้าเบาแป๊บ เพิ่นไถหุดเลี้ยวแล้วเรียบร้อยแล้ว รอแต่ดำเพื่อนแต่ว่ากล้าเพิ่นน่ะเพิ่นนั่งกระตกน้ำหลัง คือสิได้ดำน้ำหลังเบาหมีอยู่ สงสัยสิมาซอยอันเบาหมีดำก่อน อันที่แนมเห็นน้ำอยู่นะหั่นก็มีแต่แถวพายแล้วก็ หน้าร่องน้ำเนาะมันมีน้ำอยู่ อันที่เหลือนี่ก็ มันห้างก็อ้างตอนฝนตกนี่ ฝุ่นงัวมัน ไปซ่อนอยู่ต้นขามผู้ทำ งัวมันหลบฝนในต้นขาม เต็มอยู่ งัวน่ะมันย่านฝน ป่ากำลังขึ้นพี่น้องลูกป่า ลูกหวก แต่ฝนผัดดันม่าน ขาดช่วง มันเลยสิแห้งป่า พอดีตกมาอีกรอบ เบิ่งแน่งัวน่ะ มันหลบฝนในต้นขามน่ะ เต็มอยู่ เห็นว่าพี่น้อง งัวมันหลบ นี่พี่น้อง น้ำมันก็มีแถวนี่แหละ กับฟังแถวที่เห็นนี่ น้ำ ขแม่นดำก็สิได้ดำแถวนี้ ซับนี่นะพอดีดำ แต่ว่าย่างขึ้นหน้าส่วนหน้าฝั่งนี่ก็ไกลพอสมควรเด้ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขี่อันมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา มันไกลเนาะขานย่าง โอ้ยอยู่ป่าพุ่นน่ะ แต่ว่าน้ำเริ่มหลายเด้อคันแม่นตกแห้งคือสิ เต็มเบิด แต่บ่มีโชคดีอย่างหนึ่งพี่น้องมีสระ สระเก็บน้ำ สามที่เนาะ อยู่ส่วนหน้าฝั่งนั่นแล้วก็ส่วนหน้าฝั่งนี่แล้วก็กลางทงหน้านี่ อันนี้ก็แมนสระกลางทง เวลา บ่มีน้ำดำหน้าก็สูบ ดำ อยู่พุ่นก็สูบปล่อยลงมา นี่ น้ำแถวนี้ก็เริ่มอังแล้ว แถวนี้ก็แม่นนี่พี่น้อง หน้าเบาหมีแถวนี้ขึ้นฮอดปูนพุ่น
มากมากเลย ใช่
นี่แถวนี้ลงฮอดพายขึ้นพุ่น ขึ้นโน้นพุ่นแล้วก็เกี่ยวขึ้นปูน ป่าหางนาพุ่น
ไม่
แต่ว่าแถวเขตนี่ขึ้นไปกกไม้เนี่ยเป็นหน้าเขาเนาะแต่ว่าเขตนี่ขึ้นไปพี่หน้าบ่หมี แต่ว่าหน้าเขาเจ้าก็อยู่น้ำแถวนี้ กาก็เริ่มเขียวแล้ว
งัวกระเตียบควนควนกระเตียบ
เอามันหลบฝนเลย งัวเข้าไปเต็มอยู่ใน อยู่ในเถียงพุ่น นี่แหละพี่น้องกล้าอยู่ฝั่งนี่ สี่ตา บรรยากาศทุ่งนาตอนฝนตกพี่น้อง
น้ำก็มีอยู่ไม่ต้องไปค่ะ
อยู่พี่เนี่ยมันไหลลงมาแต่เดินมันก็บริอึดน้ำดอก ป๊าดทำ งัวก็อยากอยู่คนก็อยากอยู่
มาที่ขึ้นทางกูได้เขาผูกแปะ
พี่น้อง พ่อน้องเมยมา ปูแป้น มองเนี่ยสิขังงัวเนาะเฮ็ดคอกงัวล้อมไว้อะให้มันอยู่ในใต้ตารางเถียง ไปไปจะน้อยเปียกอย่าเล่น เมื่อได้งัวล่ะ เอา งัวเขาไปอยู่น้ำข้นหมดแล้ว
แล้วจะเข้าที่ไหนเนี่ย
เอาเข้าไป
งูเลี้ยงงัว
ผู้ใดมาเลี้ยงงัวในประบุญ งัวก็เลี้ยงแล้วพี่น้องหญ้าปล่อยแล้วเพราะว่า เปิดเข้าไป เพราะว่าเขาเจ้าดำหน้าแล้วก็ต้องเลี้ยงเนาะ เปิดให้แน่สองห้าวนะ เอาจับให้ค่อยแน่
เฮ้ย
นี่
มันเลือดอะไรลุงจีมันเลือดบ่เป็น
มันในงัวพี่น้อง มันหนาวฝนมันก็เข้ามาลบอยู่อันใต้เถียง งัวสิบสี่สิบห้าโต งัวเถิกนะขายเบิดแล้วแต่ว่าลูกปีนี้ก็ได้สองสามโตพุ่นเด้ ลูกน้อย ยามฝนก็สิได้เอาขึ้นมาขังพี่แหละเอาขึ้นมาขังไว้ อยู่พี่ โอ้ยฝนตกปล่อยๆพี่น้อง ป้าดถปูแป้นเรียบแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็คือสิได้ขึ้นมานอน หางกะ
สบายดีพี่น้อง
หางกะจ้างเขาเลื่อยไม้เมื่อวานนี่พี่น้องก็เลยอัน ได้มีแป้นปูเนี่ย
เรื่อยแล้วมาปลูกได้พี่น้องเอ้ยยังใหม่ดิบ
ไม้ดิบๆบ่ทันตายบ่ทันแห้ง
ที่พ่อบอกว่า เจ้านะบอยย่างมันสิรู้ขึ้นลงตาราง
อ้าวข้อยบ่ได้นักปานนั้น
ๆดูอื่น
นี่
มันห้อย
บรรยากาศดีตัว ข้างเถียงนา
มีเป็ดนึงเนี่ย
ครับพี่ครับ
บอกพน้าซ้ำ แห้งกระพอด
ข้างล่างก็งัวอยู่ข้างเทิงก็คนอยู่
งัวทำเอา
สาเหตุที่เฮ็ดหัวอ้อมคืออ้อมงัวพี่น้องเวลาเอางัวขึ้นมาผูกมันก็สิมีหม่องหลบฝนนะ เพราะงัวมันย้านฝนอยู่แล้ว
ไปดีพี่น้อง เฮ็ดแข่งฝนพี่น้องพอมีมือละเวลามือเดียวพี่น้อง อื่นสิลกก้าแล้ว
เอาสิดำนาแล้วบ่
แมน
นั่นพ่อแล้ว
มื้ออื่นโลกาพี่น้อง
ป้าหลับหน้า
บ่มีก็สิดำนาแล้ว เนาะแต่ว่าของเฮาก็มีหมอกมีน้ำอยู่
มีอยู่แถวแคมป์หาย ตก
พรุ่งนี้โลกามื้อก็ดำนาลกมื้อหนึ่งดำมื้อหนึ่งเพิ่นว่า
ถ้ามาโกก้าบ่มีน้ำ
เอา เจ้าก็ไปเก่งเลยไหมจ๊ะ เก่งเอา
แต่ว่ากาทั้งนี้ก็ยาวเด้ถ้าเฮาลกอยู่พุ่น ดำเบิดก็สิมาลกอยู่พี่ต่อ
พอดีพอดีทั้งนายาวแคน
เนาะ งัวมันอยากออกแล้วยายฝนมันเซาตกแล้ว
ปล่อยรถย้ายพ้นเท้าแล้วปล่อยออกรถ
เวลาฝนตกมันก็มาหลบฝนอยู่นี่
เฮ้ย
งัวก็สิได้มาขังอยู่พี่ตื่นมาก็สิมาเลี้ยง
เจ้าหับบากเด้อ
ไปออกไปออก
แต่ว่าเจ้าหับบาก
อันนี้ก็จะเป็นตัวเทียงพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นอ่า หมองเคินว่าเฮือนไผหรือว่าหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ผัก แม่
เนาะสิเป็นครัวนั่นเองฝั่งนั้น มันสิเป็นผักลงอยู่
เป็นผักลงหน่อย
แต่ฝั่งนี้ก็สามารถนอนได้ก็ โล่งๆบ่ต้องแอมหยังมากมายสิแอมไปถึงหัว เอาผ้าไหมมาแอม แต่ว่าฝั่งนี้ก็เป็นผักอีกเนาะ หรือว่าหมองกินข้าวหมองนอนแต่บ่มีไผมานอนดอกแต่ก็เฮ็ดไว้ และยามนามาลกกาฝั่งนี้เกี่ยวข้าวฝั่งนี้ก็สิมีหม่องหลบฝนหลบแดด กำลังสิปู
ที่พ่อบอกว่าเราสิลงมานอน
เอาสิมาเผาหยังฮะ ไฟก็บ่มีเด้เจ้าสิมานอนอยู่
จักไม่เห็นพ่อแล้ว
น้องครับน้องเมยแล้วมานอน
ฮึ
บรรยากาศดีตัวพี่น้อง
เฮาหยอกพี่ปัด
เถียงไร่เถียงนา
เรื่องเวลาว่าเออเรา
พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายด
โดยีสบายดี
สบายด
ี
โอ้ยยายยายบุญไปเลี้ยงงัวต่อล่ะ
เลี้ยงงัวแล้วคนเช่าเลย
เอา
เช่าไม่ค่อย